เคยมีพรานล่าสัตว์สองคนที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ พากันเข้าไปล่าสัตว์ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองนั้นทำกันมานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆจนมีครอบครัวกันหมดทั้งคู่ หมู่บ้านของทั้งคู่นั้นอยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่าง ที่มีพื้นที่แผ่ขยายครอบคลุม2จังหวัด ในสมัยก่อนนั้นสัตว์ป่ามีอยู่มากมาย ชาวบ้านแถบนี้จึงมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ในปัจจุบันนี้ผืนป่าส่วนใหญ่ได้กลายไปเป็นแหล่งชุมชนไปบ้างแล้ว และมีถนนตัดผ่านสามารถที่จะข้ามไปได้อีกฝั่งได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น พรานยงกับพรานแก้วนั้นสืบทอดการเป็นพรานมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เหมือนกับพรานทั่วๆไป ทั้งคู่จะเข้าไปนั่งห้างในป่าครั้งละ1วัน1คืนบ้าง2วัน2คืนบ้าง เหมือนกับครั้งนี้ก็ล่วงเข้ามาสู่วันที่2หลังจากที่เข้ามาเมื่อวาน และนั่งห้างมาแล้ว1คืน ได้สัตว์เล็กเพียงแค่เป็นเสบียงอาหารเท่านั้น และได้ใช้เวลาช่วงกลางวันผลัดเปลี่ยนกันพักผ่อน เผื่อว่ามีสัตว์ป่าเดินผ่านเข้ามา คนที่ไม่ได้หลับจะได้ยิงได้ทันที พรานยงนั้นเพลียมากเลยของีบก่อน ปล่อยให้พรานแก้วนั่งเฝ้าพลางๆ เวลาผ่านไปนานที่พรานยงหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย สะดุ้งตื่นมาเอาก็ตอนบ่ายๆ ไม่เห็นพรานแก้วอยู่บนนั่งห้างแต่อย่างใด มองไปรอบๆก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของพรานแก้ว จะส่งเสียงร้องเรียกก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรจะทำขณะที่อยู่ในป่า เพราะอาจจะเป็นการเรียกสัตว์ร้ายให้เข้ามาหาโดยไม่รู้ตัว จึงได้ตัดสินใจปีนลงจากนั่งห้างมาหาร่องรอยของพรานแก้ว ว่าไปทิศทางไหนและไปทำอะไร แต่ก็ไม่พบร่องรอยแต่อย่างใด จึงเดินหาจนทั่วก็ไม่พบ คิดในใจว่าพรานแก้วนั้นคงจะหนีกลับบ้านไปก่อนแล้ว นึกโมโหขึ้นมาไม่น้อยที่ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดครึ้มอีกแล้วก็เลยรีบกลับมาที่นั่งห้าง หากว่าตัดสินใจรีบเดินทางกลับอาจจะเกิดอันตรายระหว่างทางได้ หลังจากที่นั่งกินอาหารแห้งที่ห่อมาเมื่อวานเสร็จเรียบร้อย ก็นั่งรอดูสัตว์ใหญ่ว่าอาจจะโผล่ออกมาให้ได้ยิงบ้าง จะได้ไม่กลับไปมือเปล่าๆ สุดท้ายก็ได้หมูป่าไม่ใหญ่มากนัก พอให้แบกออกจากป่ากลับเข้ามาในหมู่บ้านได้ ก็มุ่งหน้ากลับเข้าบ้านของตนเองทันที กว่าจะถึงก็ช่วงบ่ายๆ โดยที่ไม่แวะไปถามไถ่พรานแก้วที่บ้านแต่อย่างใด เพราะยังเคืองอยู่ในใจไม่น้อย จัดการชำแหละหมูป่าให้เมียเสร็จก็อาบน้ำอาบท่า แล้วมานั่งกินข้าวกินปลาที่เมียได้เตรียมไว้ให้ ส่วนเมียของพรานยงเองก็จัดการกับเนื้อหมูต่อ ทั้งใส่เกลือทั้งชำแหละห้อยไว้บนเตาในครัวแล้วสุมไฟให้ลมควันทิ้งไว้จนกว่าจะแห้ง นี่ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งที่เก็บไว้ได้นานเช้าวันต่อมาก็มีเสียงโหวกเวกมาตั้งแต่เช้าเป็นเสียงของเมียพรานแก้วที่มาถามพรานยงว่าทำไมพรานแก้วไม่ยอมกลับบ้านมาพร้อมกันพรานยงก็แปลกใจที่พรานแก้วยังไม่กลับบ้านทั้งๆที่คิดว่าพรานแก้วนั้นหนีกลับมาก่อนแท้ๆเกิดอะไรขึ้นกับพรานแก้ว พรานแก้วหายไปไหนทำให้พรานยงคิดร้อนใจขึ้นมาบอกให้เมียจัดเตรียมอาหารให้พร้อมส่วนตัวเองก็จะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นที่เคยใช้ประจำตรวจตาดูให้เรียบร้อยว่าใช้การได้ดีก็รีบเดินทางเข้าป่าไปในทันทีในช่วงสายๆมุ่งหน้าเข้าไปที่ประจำก่อนเพื่อดูว่าพรานแก้วนั้นอาจจะกลับมาที่นั่งห้างตลอดเส้นทางที่เดินเข้าไปมันดูผิดแปลกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเสียงนกเสียงกาไม่รู้หายไปไหนกันหมด มาจนถึงที่นั่งห้างเอาก็ตอนบ่ายๆแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเห็นพรานแก้วแต่อย่างใด พรานยงตัดสินใจว่าไหนๆก็บ่ายมากแล้วหากไปต่ออาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้จุดหมายว่าพรานแก้วนั้นไปที่ไหน หรือหลงอยู่ที่ใดแน่จะต้องหาที่ผูกห้างใหม่อีกเลยรีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างข้างๆเดิมลองกวาดสายตาไปจนทั่วเพื่อจะเห็นร่องรอยอะไรบ้าง คิดไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมพรานแก้วถึงลงจากห้างแล้วหายตัวไปได้ความมืดเริ่มปกคลุมอย่างรวดเร็วเพราะไม่มีแสงจันทร์โผล่ขึ้นมารองรับช่วงต่อนั่นเองไม่ต่างกับคืนเดือนมืดแม้แต่น้อยเมื่อมองอะไรไม่เห็นก็ตั้งใจว่าจะงีบเอาแรงสักหน่อยแต่ก็กลับได้ยินเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่างย่ำเข้ามาใกล้และวนเวียนอยู่ใต้ห้างคิดว่าคงจะเป็นหมูป่าที่มันชอบมาบริเวณนี้เพื่อมาดุนตามกกต้นไม้หาอาหารเลยไม่ได้สนใจเพราะไม่ได้ตั้งใจจะมาล่าสัตว์สักครู่เสียงนั้นก็เงียบไป และมีเสียงร้องแบบแหบแห้งดังขึ้นมาแทนไอ้ยง ไอ้ยงเสียงเรียกนั้นเย็นยะเยือกบอกไม่ถูกแต่จำได้ว่าเป็นเสียงของพรานแก้วเพื่อนรักพรานยงจึงร้องถามไปว่านั่นเองใช่ไหมไอ้แก้วเจ้าของเสียงไม่ตอบแต่ร้องบอกแบบเสียงแผ่วเบามาเหมือนจะอ่อนแรงเต็มทีว่าเองอย่าลงมาจากห้างอย่างเด็ดขาดเสียงนั้นแผ่วเบาเป็นเหมือนกับค่อยๆเลื่อนไกลออกไป แล้วก็ร้องเหมือนกับว่าเจ็บปวดสุดชีวิตแล้วก็เงียบหายไปในที่สุดพรานยงรู้สึกขนลุกแบบไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานแก้วและคำเตือนนั้นเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าใต้ห้างดังขึ้นมาอีกพรานยงจึงรีบหยิบไฟแช็กขึ้นมาขีด 2-3 ครั้งพอให้มีประกายไฟแวบวับแบบไม่ได้ตั้งใจให้ติดมองเห็นร่างของพรานแก้วเดินวนเวียนอยู่ใต้ห้างก้มหน้าก้มตาไม่มองมาที่พรานยงแต่อย่างใด พรานยงก็รู้สึกแปลกใจว่าไม่ปกติแน่แล้วเพราะรู้จักพรานแก้วเป็นอย่างดีว่าจะไม่เล่นพิเรนแบบนี้แน่และเสียงเตือนเมื่อครู่ก็ทำให้สงสัยขึ้นมาจึงได้จุดคบไฟส่องให้เห็นได้ชัดๆว่าเกิดอะไรขึ้นแน่พอมีแสงสว่างขึ้นร่างของพรานแก้วก็เดินห่างออกไป พรานยงรีบวางคบไฟไว้แล้วก็ยกปืนขึ้นมายิงไปที่ร่างของพรานแก้วทันที ปัง ร่างนั้นล้มคว่ำลงพรานยงยิงใส่เขาอีกนัดแบบติดๆกันร่างนั้นสะดุ้งเฮือกร้องโฮกเสียงดังลั่นแล้วก็รีบกระโจนหนีตายไปทันทีแต่ร่างที่กระโจนหนีไปมันเป็นเสือชัดๆตัวไม่ใช่เล็กๆเลยดีที่เห็นหางมันโผล่ออกมาซะก่อนขณะที่มันเดินออกไป เสียงของพรานแก้วคงจะมาเตือนเพราะยังผูกพันกันอยู่ และคงจะถูกเสือตัวนี้ล่อลงไปเป็นเหยื่อแล้วเมื่อวานก่อนโชคดีที่พรานยงนั้นไม่ใช่คนขวัญอ่อนเลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรแต่นึกขอบคุณและสงสารเพื่อนมากกว่าหากตนไม่หลับพรานแก้วก็คงไม่ตกมาเป็นเหยื่อของเสือสมิงนั่น นั่งคิดเหม่อลอยไปเรื่อยว่าจะบอกกับเมียของพรานแก้วอย่างไรดีจนฟ้าสางก็รีบปีนลงจากนั่งห้างตามรอยเลือดนั้นไปอย่างระมัดระวังรอยเลือดนั้นลากยาวไปเกือบ200 เมตรแล้วก็จางหายไป จะกลับไปพบกับร่างที่แทบจะจำไม่ได้ของพรานแก้วมีเพียงเสื้อผ้าเท่านั้นที่จำได้สนิทเนื้อหนังถูกแทะออกไปจนเกือบหมดเหลือบไปเห็นพุ่มไม้ลาบยุบเข้าไปห่างไปราวๆสัก10 เมตรรีบยกปืนขึ้นด้วยสัญชาตญาณเดินเข้าไปดูด้วยความระมัดระวังก็พบเข้ากับร่างของเสือลายพาดกรนอนตายอยู่ มันตัวใหญ่มากจนพุ่มไม้ยุบลาบเข้าไปจนเห็นได้ชัดรอยกระสุนเจาะเข้าที่กลางหลังและที่หลังหู ทะลุออกปากจนหน้าแหวกไปแถบหนึ่งมันยังสามารถกระเสือกกระสนหนีตายมาได้ไกลถึงที่นี่ถือว่าโชคดีที่ยังพบร่างของพรานแก้วด้วยพรานยงก็รีบหาไม้แห้งมาสุมเผาร่างของพรานแก้วที่แทบจะเหลือแต่กระดูกจนไหม้อย่างรวดเร็วและรีบเก็บกระดูกห่อผ้าเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านก่อนเที่ยงด้วยความเสียใจและรีบเร่งจนมาถึงหมู่บ้านเอาก็ตอนค่ำพร้อมกับข่าวร้ายของพรานแก้วที่พรานยงแทบจะมองหน้าเมียของพรานแก้วไม่ติดและกลายเป็นความเสียใจติดตัวมาจนทุกวันนี้พรานยงเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่2 สมัยในช่วงหนุ่มๆและเลิกเป็นอาชีพพรานล่าสัตว์ไปค้าขายแทนจนปัจจุบัน อายุราวเกือบ 60 ปีเข้าไปแล้ว ณ หมู่บ้านเดิมที่แกอาศัยอยู่